สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน เราจะมาอ่านภาษาเยอรมันกัน Wie geht es Marie? Ich weiß es nicht. มารีเป็นยังไงบ้าง อีกคนก็บอกว่าฉันไม่รู้ Wie อย่างไร Wie geht นะรวมกันก็เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร es แปลว่ามัน มารีก็คือ คือคุณ คือ คือคน คนผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือว่าคนอื่นๆก็ได้ มารีเป็นชื่อของคน Ich ฉัน weiß แปลว่ารู้ es มัน nicht คือถ้าจะแปลตรงๆก็คือ Wie geht es Marie? มารีมันเป็นยังไงบ้าง Ich weiß es nicht. ฉันไม่รู้มัน ก็ข่อยบ่ฮู้มันอะไร Wie geht es Marie? ถ้าจะแปลตรงๆก็คือมารีมันเป็นจั่งใดแน่ และ Ich weiß es nicht. ข่อยบ่รู้มันเป็นจั่งใด มารีเป็นยังไงบ้างเนี่ยถ้าจะแปลตรงๆ